ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ยื่นภาษีแล้วเสียค่าใช้จ่ายลดหย่อนได้เยอะที่สุด ฉันเลยเลือกยื่น สี่สิบวงเล็บเจ็ด นั่นแหละคือต้นกำเนิดของความชิบหาย ในหัวคิดไว้ ห้าแสน พอเห็นตัวเลขเสร็จ สองจุดเก้า ล้าน ทำอะไรไม่ถูก จริงๆตอนเนี้ยก็คือชีวิตก็เหมือนนับหนึ่งใหม่ ขอร้องแหละ เชื่อฉันเถอะ ฉันเสียมาขนาดนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ดู
もちも Toffie です。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมค่ะ วันนี้นะคะ พี่ท็อฟฟี่จะมาแชร์ประสบการณ์โดนภาษีย้อนหลัง สองจุดหก ล้าน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดกันดีกว่าว่าทำยังไงถึงโดนภาษีย้อนหลังก้อนขนาดนี้นะคะ ก็ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ดาว TikTok หรือว่าทำรายได้ทางออนไลน์ทั้งหลายก็แล้วแต่นะคะ ไว้เป็นประสบการณ์ไว้เป็นวิทยาทานเนาะเราก็จะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้ค่ะ ข้อมูลเรื่องของภาษีอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้าง อันนี้ก็ขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ชำนาญเนาะ แต่ว่าเราจะเล่าเฉพาะสิ่งที่มาจากประสบการณ์ของเราแล้วกันนะคะ เอาไว้แชร์กันแชร์กัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยคลิปนี้มันก็จะเป็นเชิงเหมือนเล่าที่มาที่ไปเนาะว่ารายแหล่งรายได้ของเราเนี่ยได้มาจากอะไรนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันอย่าเพิ่งปิดหนีเนาะ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะรู้จักท็อฟฟี่หรืออาจจะไม่รู้จักท็อฟฟี่แต่ก็ขอแนะนำตัวเองใหม่ก่อนละกันว่าท็อฟฟี่เนี่ยเปิดเพจชื่อว่า ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะคะ แล้วก็ Channel YouTube ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอม TikTok แล้วก็ ไอ จี เนี่ยก็จะเป็น Toffie underscore Oohlala แอบขายตัวเองนิดนึง <laughs> คือก่อนที่จะมาเป็นแบบทุกวันนี้ทำอะไรมาก่อน ก็เป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นพนักงานประจำนะฮะ ตำแหน่ง ไอ ที Support ก็ทำมาตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด เลย ก็มีรายได้เดือนชนเดือนอะไรแบบเนี้ยนะฮะ จนกระทั่งปี ห้าเจ็ด เนี่ย เราถึงเริ่มทำ Facebook Fanpage ตอนช่วงปลายปีเดือนธันวา ก็ทำชื่อว่า Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอม ลองผิดลองถูก ทำนั่นทำนี่ ดันตัวเอง หิวแสงบ้าง ไม่หิวแสงบ้าง ทำตามกระแสบ้าง อะไรอย่างงี้ ก็จับพลัดจับผลูมาจนถึงปัจจุบัน ก็ใช้เวลาประมาณ เก้า ปี ซึ่งในช่วงที่แรกเริ่มเนี่ย เราก็ทำคอนเทนต์เนาะ ควบคู่ไปกับทำงานประจำ ซึ่งไอ้ Facebook Fanpage เนี่ย มันก็ยังเป็นเพียงแค่งานอดิเรก ทำด้วย passion แล้วก็คนติดตามไม่เยอะ ช่วงแรกๆเลย ทำด้วย passion ล้วนๆ ไม่มีเงินมาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดได้ก็ดี มันเป็นความคิดอย่างนี้ ได้ก็ถือว่าดี ถ้าไม่ได้ก็ถือว่า เออ ก็อยากทำ ทำมาเรื่อยๆ ทำมาประมาณเกือบ สาม ปีได้ เกือบ สาม ปี เริ่มมีงานแรกจำได้เลยงานแรกเป็นค่ายเกมสีแดง เป็นเกมมือถือ อันนั้นคืองานแรกเลย ค่าตัวเรายังเป็นหลักพันอยู่พันต้นๆด้วย ค่าชุดไม่คุ้มกับค่าตัวด้วยซ้ำนะฮะตอนนั้นก็ว้าว อาชีพนี้มันสามารถสร้างรายได้ได้ว่ะในที่สุดฉันก็ได้เงินก้อนแรกหลังจากที่ทำเพจมา สาม ปี แล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยยังไม่ถึง ห้าพัน ตอนนั้นผู้ติดตามใน สาม ปีแรกยังไม่ถึง ห้าพัน นะ อาจจะแบบประมาณนี้แหละแต่ไม่ถึงหมื่นหลักพัน ก็เริ่มดันตัวเองมาเรื่อยๆจนกระทั่งทำไปทำมาเนี่ยมันก็ไปแตะหมื่นแตะ สองหมื่น ได้เริ่มออกทีวี เริ่มมีชื่อเสียง ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ควบคู่ไปกับการทำงานประจำไปด้วย เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยท็อฟฟี่เนี่ยมีรายได้สองทางคือ หนึ่ง คืองานประจำและ สอง คืองานอดิเรกที่เป็น Facebook Fanpage เราก็ทำทำทำไป เราก็รู้ว่าโอเค หลังจากทำงานเนี่ยสมมติว่าเรารับค่าตัวอ่ะสมมตินะค่าตัวเรา ห้าพัน ลูกค้าก็จะบอกว่ามีหักหน้าที่จ่ายนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เราจะต้องได้ โอเคเราก็รับเรื่องรับทราบก็หักไปเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้มากพอเนาะว่าต้องหักอะไรยังไงรู้แค่ว่าได้ตังค์ก็พอแล้ว จ่ายมาก็คือจบแค่นั้นคิดแค่นั้นจริงๆ ส่วนเรื่องการยื่นภาษีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยื่นตามที่ เอช อาร์ หรือว่าฝ่ายบุคคลบอกว่าต้องยื่นยังไงอะไรยังไง อันนั้นเราก็ตัดทิ้งไปก่อน part เงินเดือนประจำเนี่ยงานประจำเนี่ยขอพักไว้ตรงนี้ก่อนไองานเพจมาเนี่ยเราก็รับเข้ามาอุ๊ยได้ทีละเดือนหนึ่งก็เริ่มจากมีอยู่งานหนึ่งค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละสองงานสามงานสี่งาน ซึ่งเราเข้าใจว่าเอ้ยในแต่ละเดือนถ้าเกิดว่าจำนวนงานที่มาเท่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ในเรื่องของการทำใบเสนอราคาวางบิลแล้วก็ตามเงิน แต่สิ่งที่เราพลาดไปก็คือในตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถดันตัวเองหรือว่าหากินจากอาชีพเสริมอาชีพเนี้ยอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยได้อีกนานเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็จะมีคนดังแล้วดับดังแล้วก็ยังอยู่ หรือว่าดับไปแล้วกลับมาดังใหม่อะไรแบบเนี้ยซึ่งโดย character เราอะไม่ใช่คนตลก ไม่ใช่คนที่น่าจะดึงดูดให้มีผู้ติดตามแบบหรือไป way mass ได้ mass ได้ในที่นี้คือมีชื่อเสียงแบบดังกระฉ่อน เป้าหมายของเราเลยก็คือ ไม่จำเป็นต้องดังที่สุด แต่ขอแค่อยู่ทุกยุคเราตั้งปณิธานไว้อย่างนี้ งานต่อเดือนเราก็คิดว่าโอเค ถ้าได้จำนวนเท่านี้ยังไงก็ไม่มีทางเกินนึกออกไหมคือประคองแบบจากค่าตัวครั้งละ สามพัน ห้าพัน จน up ค่าตัวมาเป็นหลักหมื่น ซึ่งพอมาอยู่ในขั้นที่ค่าตัวตัวเองเนี่ยอยู่หลักหมื่นปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันก็มีคลิปอะไรต่างๆ ที่เราทำแล้วมันไวรัลอย่างเช่น คลิปแม่ย่านาง ถ้าเกิดว่าใครที่ไป ทำใบขับขี่แล้วเขาให้ดูคลิปวิดีโอสอนใจเกี่ยวกับการขับขี่ แล้วเห็นแม่ย่านางคนหนึ่งนั่นแหละค่ะดิฉันเองนะฮะคลิปนั้นเนี่ยก็ทำให้เรามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีผู้ติดตามมากขึ้น ลูกค้าก็จ้างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเราทำงานช้า หรือไม่ก็เรื่องของเอกสารก็มีตกหล่นบางเจ้าเราทำงานให้เขาเสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้วนะ แต่ไม่เก็บเงินก็มี หรือพอไปตามเก็บเงินปรากฏว่าบริษัทปิดตัวไปแล้วก็มี พอเรามีลูกค้าที่เป็นพวกบริษัทสิ่งที่คนรู้ไว้ก็คือมันจะมีการหักหน้าที่จ่าย ซึ่งไอหักหน้าที่จ่ายเนี่ยเราเนี่ยต้องตามเอกสารเพื่อเอามายื่นให้กับสรรพากรว่าในปีนั้นๆ ในเดือนนั้นๆ เรามีรายได้อะไรบ้างในปีนั้น ด้วยความที่เป็นเราเราก็คิดว่าเราเอาอยู่ เราก็ส่งเอกสารเท่าที่เราส่ง เพราะเราคิดว่าพวกบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยเขาส่งมาให้เราอยู่แล้ว เราก็คิดมีความคิดแบบนั้น มีชุดความคิดแบบนั้นนะฮะว่าเอกสารยังไงเขาก็ส่งมาเพราะมันคือหน้าที่ของเขา เรามีหน้าที่แค่เก็บเอกสารที่เขาส่งมาที่บ้าน โดยที่ไม่ได้ recheck ว่าเอกสารของเราเนี่ยครบหรือไม่ครบ และการยื่นภาษีในครั้งแรกของเราเนี่ยตอนปี หกสิบเอ็ดหมายถึงยื่นภาษีในที่นี้เรายื่นมาตลอดนะ แต่ว่าปีที่มีปัญหาคือปี หกสิบเอ็ด จริงๆมันก่อนปี หกสิบเอ็ด ด้วย เพราะว่าเราทำมาปี ห้าสิบเจ็ด เรามีรายได้อะเขาก็ต้องเอาไปยื่นแยกใช่ไหมเราก็มีรายได้สักประมาณปี ห้าสิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปี หกสิบนะก็มีรายได้ แต่ไม่ได้เยอะไอ้ช่วงที่เรายื่นไปอะเราก็ไปที่สรรพากรเนี่ยแหละแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าอาชีพแบบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันต้องได้ทำงานแบบนี้ได้มาต้องเอาไปใส่ในหมวดไหน มันจะต้องเป็น สี่สิบ วงเล็บ สอง หรือว่า สี่สิบ วงเล็บ เจ็ด หรือว่า สี่สิบ วงเล็บ แปด เราก็อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังไปแหละว่าอาชีพของเราเนี่ยเราทำเองหมดทุกอย่างเลยนะลูกค้าจ้างประสานงานเองหาของเองทำของเองทำทุกอย่างเองครบจบโปรโมทโฆษณาออนไลน์ให้ลูกค้า เรามองลงว่ามันคือการทำโฆษณาออนไลน์เราบอกเขาไปอย่างนี้ อาจจะผิดที่เราด้วยที่เราก็ไม่ได้บอกละเอียดนะฮะว่ามันคืออะไรยังไงศัพท์คำว่าอินฟลูเอนเซอร์ตอนนั้นเนี่ยมันยังใหม่อยู่ในช่วงปี หกสิบ ห้าเก้า หกสิบ ยังหาคำจำกัดความไม่ได้ แต่ว่าคำที่ใกล้เคียงที่สุดคือคำว่าฟรีแลนซ์เขาก็เลยประเมินจากการทำงานของเราเนี่ยว่าเออมันคือการทำงานรับเหมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถหักค่าใช้จ่ายได้เยอะ เพราะว่าแต่จะค่าทำ prop ค่าทำนั่นทำนี่ทำนู่น ค่าชุดมันเอาไปหักค่าใช้จ่ายได้ มันก็มันมีต้นทุนนะเนาะหนูอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเข้า สี่สิบ วงเล็บ เจ็ด สี่สิบ วงเล็บ เจ็ด มันคือรับเหมาก่อสร้าง เข้าใจผิดว่ารับเหมาก่อสร้างแล้วก็มาตรานี้เนี่ยมันสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์จากรายได้ สมมติว่างานเนี้ยเราได้มาล้านหนึ่งเราสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ หกแสน ฉันก็เลยคิดว่าโอเคมันหักค่าใช้จ่ายได้เยอะด้วยก็นี่แหละแอบลักไก่นิดนึงแอบแบบหัวหมอละเออมันต้องมาตรฐานนี้มันต้องลงวงเล็บนี้ตลอด ก็มีเพื่อนมาแชร์ประสบการณ์เหมือนกันว่าเฮ้ยใช่เหรอมึงสี่สิบวงเล็บเจ็ดหรอ ไม่ใช่วงเล็บแปดหรอไอเราก็เออเริ่มเขวหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือวงเล็บแปดวะอะไรเงี้ยเพราะเราอ่าน scope แล้วมันก็ดูใช่และใกล้เคียงเนาะจนลืมลืม สี่สิบ วงเล็บ สอง ไป ลืมไปเลย ไม่อยู่ในหัวเลย ในหัวของเรามีแค่ สี่สิบ วงเล็บ เจ็ด กับ สี่สิบ วงเล็บ แปด ซึ่งไอ้ สี่สิบ วงเล็บ สอง เนี่ย มันคือจ้างแบบฟรีแลนซ์อะไรพวกนี้แหละจ้างเป็นบุคคล สามารถที่จะหักค่าใช้จ่ายได้แค่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่ไม่เกินหนึ่งแสนคือประมาณว่าเราได้เงินมาล้านหนึ่งหักลดหย่อนค่าใช้จ่ายของเราได้หนึ่งแสนก็เก้าแสนอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดมันเทียบกับ สี่สิบวงเล็บเจ็ดแล้วอะ อี สี่สิบวงเล็บเจ็ดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเสียภาษีน้อยกว่า เข้าใจหรือยังว่าพอเรารู้อย่างนี้แล้วแล้วรู้สึกคิดไปเองว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้ยื่นภาษีแล้วเสียค่าใช้จ่ายลดหย่อนได้เยอะที่สุด ฉันเลยเลือกยื่น สี่สิบวงเล็บเจ็ดนั่นแหละคือต้นกำเนิดของความชิบหายทำแบบนี้มาเรื่อยๆ จนถึงปลายปี หกสาม ฉันเริ่มรู้สึกว่ารายได้ของฉันเนี่ยมันเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านแน่ๆทำไมถึงระแวง ทำไม หนึ่งจุดแปด ล้านแล้วยังไง ถ้าเกิดว่าเรามีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด เราต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า แวต นั่นเอง งงไหม รายได้ของเราคือปกติที่เราจ่ายภาษีกันอยู่เนี่ยมันคือภาษีเงินได้ ได้เงินมาเท่าไหร่ ถ้าไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ก็ไม่ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรับเงินมาเกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน นั่นแหละค่ะ คุณต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้คือสาระเล็กๆน้อยๆอ่ะไปต่อ จนไปปี หกสาม รู้สึกว่าเงินเนี่ยมันจะเกิน หนึ่งจุดแปด เราก็เริ่มกังวลว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยเราต้องโดนภาษีย้อนหลังแน่ๆ ก็เลยหาทางที่ว่าทำยังไงให้ไม่ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่ม เปิดบริษัท รีบเปิดบริษัทเลยไปสรรพากรไปอะไร แล้วก็ทำการเปิดบริษัท แล้วก็โยกรายรับทั้งหมดไปเข้าบริษัททำงาน รับเงิน รับผ่านบริษัทให้หมด เพื่อที่จะเสียภาษีบุคคลน้อยลง แล้วไปเสียแค่ภาษีที่บริษัทที่พูดเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด แต่อันนี้คือเราเล่าเล่าแบบภาพรวมเนาะย่อยๆ ก็โอเค กว่าจะทำเรื่องจดทะเบียนอะไรเสร็จปี หกสี่ ปี หกสี่ ทั้งปีเนี่ยแล้วก็เปิดบริษัทแล้วก็รับเงินตั้งแต่ปี หกสี่ ผ่านบริษัทเป็นต้นมา ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาไม่มีอะไรภาษีอะไรที่มาจ่ายหมดเคลียร์หมดโปะหมด แต่ว่ามันคือภาษีที่เกิดจากช่วงปี หกสี่ จนถึงปี หกหกนึกออกปะเพราะว่ามันถูกต้องไง มันก็เลยไม่มีปัญหา จนกระทั่งมาปี สิบหก หรือปีที่ถ่ายคลิปช่วงเดือน ห้า ได้รับหมายมาจากสรรพากรว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการชำระภาษี เราก็หวั่นๆและแอบคิดในใจว่าเราต้องโดนแล้วแหละ ก็ให้ไปรายงานตัวที่หน่วยบริการสรรพากร สำนักงานเขตอ่า ตืดๆแถวบ้านเขาก็ให้ไปคุยอธิบายแนะนำตัว แต่วันนั้นเนี่ยคนที่รับเรื่องไม่อยู่ก็เลยคุยกับอีกเคสหนึ่งแทนคุยกับเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งว่าเรามีต้องชำระภาษีเพิ่มนะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ชำระภาษีตรงแล้วก็ยื่นผิดมีภาษีย้อนหลังด้วย แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่บอกข้อมูลก่อนว่าโดนประมาณเท่าไหร่ แต่เขาก็บอกว่าเป็นแสน ในหัวเราก็คิดว่าโอเค ถ้าเกิดให้คำนวณดูสิ่งที่เราลังเลเราก็คิดว่ามันน่าจะเกินตั้งแต่ปีประมาณ หกสาม หกสาม หกสี่เนี่ยแหละ ก็ย้อนมาปีถึงปี หกหก ก็น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า แสนได้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าจะโดนค่าปรับเนาะ ก็คิดแบบนี้ คิดแบบโลกสวย โลกสวยสุดๆ รอบแรกแค่รับทราบว่าโอเค มารายงานตัวตามหมายที่เขานั่น แต่คนที่นัดไม่มา ครั้งที่สอง มารายงานตัวครั้งที่สอง คราวนี้เจอเจ้าหน้าที่ก็ รายงานตัวปกติคือในอาทิตย์ถัดมาจากรายงานตัวครั้งแรกก็คุยแต่ก่อนหน้านั้นคุยทางโทรศัพท์รับทราบเรื่องอะไรต่างๆก่อนเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเราโดนเบี้ยปรับโดนยื่นผิดโดนเงินเพิ่มอะไรอย่างนี้แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้แต่ละค่าเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้จำนวนยอดด้วยแต่เขาจะก็จะบอกว่าให้น้องเข้ามาก่อนดีกว่าค่ะถ้าเกิดว่ามีเอกสารอะไรก็เอาเข้ามาเราก็ไปทั้งสองรอบทั้งรอบแรกและรอบสองเนี่ยบัญชีที่น่ารักของเราเนี่ยพาไปต้องบอกก่อนว่าเราจ้างบัญชีตอนปี หกสี่ หกสาม ปลายๆประมาณปี หกสาม แต่ตอนจ้างบัญชีเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างเราไม่ได้เล่าให้เขาฟังนะเพราะตอนนั้นเราคิดว่าเราคงทำอาชีพนี้ได้ไม่นานคิดว่าคงจะกระแสตกไม่มีลูกค้าจ้างแล้วก็เลยไม่จ้างบัญชีเพราะว่าเราก็ไม่อยากมีค่าใช้จ่ายพอมารายงานตัวใช่ไหมกลับมาเรื่องรายงานตัวรอบที่สองรับทราบว่าโดนเงินไปเท่าไหร่มียอดที่ชำระเท่าไหร่ในหัวคิดไว้ ห้าแสน พอเห็นตัวเลขเสร็จ สองจุดเก้า ล้าน ไม่ใช่ สองจุดหก นะ สองจุดหก คือสรุป สองจุดเก้า ล้าน คือเธอตอนฉันได้ยินอะขาฉันสั่นพับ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 เลยในใจก็คือเก็บอาการไม่อยู่คือแบบ คิ้วอะรอยย่นตรงหน้ามาเลยอะ คิ้วขมวดแบบทำอะไรไม่ถูกเป็นความรู้สึกเดียวกันกับตอนที่เกณฑ์อาหารแล้วจับได้ใบแดงความรู้สึกเดียวกันเลยมันคือความรู้สึกเดียวกันเลยบัญชีก็ถามแล้วว่าอุ้ยพี่มันมีทางลดลดจากยอดนี้ได้ไหมแต่ก็มีข่าวดีคืออันนี้คือยอดสุทธิที่ยังตรวจสอบไม่เสร็จยังแบบว่าคุยกันได้ต่อว่าค่าไหนอันไหนใช่อันไหนคือข้อมูลที่ถูกต้องเอามาเช็คเอามานั้น recheck กันกลับมารอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้าก็เอกสารตีกันไปตีกันมายุมหัวกันไปยุมหัวกันมาก็มาหยุดที่สองล้านหกและสองล้านหกมันมีค่าอะไรบ้างมีค่าปรับมีเบี้ยปรับมีค่าดอกเบี้ยมีค่าเงินเพิ่มซึ่งแต่ละหัวข้อเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจว่าเขาจะปรับเราเท่าไหร่แต่ขั้นต่ำคือสองเท่าสามเท่าถึงสี่เท่าไอ้สองล้านหกเนี่ยคืออ่ะเต็ม steam ตีไปเลยว่าเราโดนคูณเต็ม steam สองล้านหก สองล้านหกนี่คือรวมดอกเบี้ยและต้องบอกก่อนว่าค่าปรับดอกเบี้ยอะไรต่างๆไม่ได้คิดจากวันที่เจอยื่นวันไหนคิดตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงปัจจุบันและดอกเบี้ยคูณสองค่าปรับคูณสองเธอนึกสภาพจนมาถึงปัจจุบันแต่ขอยืมคำพี่หนอมนะจากเพจแท็กบักหนอมว่าภาษีเงินได้ทำให้คุณเจ็บแต่ภาษีมูลค่าเพิ่มทำให้คุณล้มไอ้ภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือแวตนั่นแหละที่รายได้เราเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านแล้วไม่ได้ไปจดอ่ะอันนี้เนี่ยทำล้มมากๆจริงๆถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันถูกต้องเรียบร้อยเรื่องนี้ไม่น่ากลัวเลยนะแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มามันคือการล้มละลายพูดอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะว่าภาษีเงินได้เนี่ยบวกค่าปรับไปค่าปรับมามันไม่เท่าไหร่มันไม่เท่าไหร่คือประมาณแบบ สองแสน สามแสน แต่ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เป็นล้านเป็นล้านเลย แบบ แบบ แบบเนี้ยแบบ oh my gosh คือแบบแค่ยื่นผิด แล้วก็ไม่ใส่ใจในในการที่จะเรียนรู้รายได้ตัวเองว่ารายได้ต่อปีที่ฉันได้มามันเกินแล้วอะแล้วเขาบอกว่าเราเกินตั้งแต่ปี หกหนึ่งอะปี หกหนึ่ง คือปีที่ช่วงเรากำลังเริ่มดังอะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่ารับงานเยอะจริง แต่ก็คิดว่ารวมเอกสารแล้วมันประมาณล้านห้าที่เราเก็บได้ เราก็เลยไม่ได้คิดไงว่าอีเอกสารที่เราตามไม่ได้อะมันอีกเท่าไหร่นึกออกไหมแล้วสรรพากรอะเขามีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างของเราหมด รู้ว่าปีนั้นเรายื่นไปเท่าไหร่ เรายื่นขาดไปไหนมีเขียนบอกด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเรายื่นไปในปี หกหนึ่ง ว่าเรามีรายได้ล้านสองเขาก็จะมีวงเล็บว่ารายรับที่เข้าสรรพากรคือล้านห้าหายไปไหนสามแสนซึ่งหายไปไหนสามแสนอันนี้เนี่ยเราก็ต้องจ่ายนะเธอเราก็ต้องจ่ายปีไหนสมมติปีหกหนึ่งรายได้เกินล้านแปดสมมติได้สามล้านและอีกส่วนกลางเอระหว่าง หนึ่งจุดแปด จนถึงสามล้านเนี่ยมันหายไปไหนก็ต้องจ่ายก็ต้องเสียค่าปรับกันไปแต่เดชะบุญที่กฎหมายบอกว่ากฎหมายข้อไหนไม่รู้บอกว่าถ้าเกิดว่าค่าปรับต่างๆเนี่ยมันเยอะกว่าเงินต้นค่าปรับต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันสูงกว่าเงินต้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้สามารถขอยื่นละเว้นค่าปรับได้บางส่วนอ่า บางส่วนนะค่าปรับได้บางส่วนเราก็เลยยื่นเรื่องไปจนสุดท้ายมันมันก็ไม่ได้ง่ายมันก็ไม่ได้แบบจบเร็วจนเหลือ หนึ่งจุดสี่ ล้านอ่าเราคุยกันไปคุยกันมา เหลือ หนึ่งจุดสี่ ล้านก็บอกเขาว่าแต่ถึงเหลือ หนึ่งจุดสี่ ล้านเราก็ไม่มีเงินจ่ายต้องทำยังไงก็เลยจะขอผ่อนบอกเขาว่าขอผ่อนได้ไหมพี่แบบว่ามันก็ไม่มีจริงๆอ่ะแบบขอผ่อนได้ไหมคะอะไรแบบนี้น้องถ้าเกิดว่า จะผ่อนเนี่ยผ่อนได้นะ แต่ว่าถ้าน้องผ่อนเนี่ยน้องต้องผ่อนยอด สองจุดหก ล้านนะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องจ่ายก้อนเดียวเนี่ยน้องจะไม่ต้องจ่ายในส่วนของค่าปรับดอกเบี้ยอันนี้คือเงื่อนไขเราก็เลยไป หามาจนได้เออหามาจนได้ก็จ่ายไปแต่ต้องบอกก่อนว่าในล้านสี่เนี่ยไม่ใช่ว่าจ่ายก้อนเดียวล้านสี่โครมนะมันต้องไปจ่ายว่าค่าภาษีเงินได้เท่าไหร่ค่าปรับเงินเพิ่มเท่าไหร่ค่าแวตหมดภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ภาษีบุคคลภาษีเงินได้ดอกเบี้ยจ่ายไปเท่าไหร่คือมันมันจะมี detail เยอะในเงินก้อน หนึ่งจุดสี่ ล้านเนี่ยแต่ว่ามันก็เดชะบุญตรงที่เราสามารถเลือกจ่ายบางก้อนได้แล้วบางก้อนเนี่ยเราจ่ายไปแล้วไม่มีดอกเบี้ยเพิ่มก็คือเราสามารถที่จะเคลียร์ก้อนนี้เพื่อหยุดดอกเบี้ยอารมณ์เหมือนแบบโปะบ้านอะ feel อย่างนั้นเลยคือขอเขาจ่ายก้อนที่ไม่มีดอกเบี้ยก้อนที่จ่ายแล้วดอกเบี้ยไม่เพิ่มไม่มีดอกเบี้ยตามมาก็เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาจนเหลือก้อนหนึ่งที่เขาบอกว่าสามารถขอผ่อนได้นั่นก็คือ เงินได้ เงินได้เป็นเงินที่เราส่งไม่ครบนั่นแหละ รายได้แจกแจงไม่ครบ ไอเนี้ยเราก็ขอผ่อนเขาได้ โดยที่จะผ่อนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องมาผ่อนให้หมด จะส่งเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องมาจ่ายทุกเดือน โอเคไหม เราก็รู้สึกว่าเราก็มีภาระอย่างอื่นอะที่ไม่สามารถที่จะจ่ายได้หมด เอออย่างงี้ดีกว่ามันต้องมีค่ากินค่าใช้ แล้วเราเปิดบริษัทแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของจ้างทีม ให้พ่อให้แม่อีก ค่าแมวอีก ค่าอะไรใดๆ ค่าผ่อนบ้าน ถ้าเกิดเราจ่ายก็คือเหมือนนับหนึ่งใหม่ จริงๆตอนเนี้ยก็คือชีวิตก็เหมือนนับหนึ่งใหม่ แต่มันก็โล่งใจตรงที่เราเคลียร์พวกเนี้ยให้เสร็จแล้วมันก็โอเค จุดที่เป็นด่างพร้อยในการกระทำของเราก็คลี่คลายไปแล้ว ก็มันก็ดีอย่าง แต่ก็เป็นบทเรียนราคาแพงที่พูดตรงๆ ก็ผิดที่ตัวเราเองที่รู้สึกแบบ ทำไมตอนนั้นกูงกวะ ทำไมแบบกูงกที่จะจ่ายค่าจ้างคนทำบัญชีอะว่าทำไมแบบไปจ้างจ้างให้มันแล้วจบๆให้เขามาดูแลให้ไม่ต้องมาดูแลตัวเองอะตอนนั้นก็คือรู้สึกโกรธตัวเองนะ คือเรามองข้ามเรามองข้ามเรื่องพวกนี้มาก อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ดู แต่มีทางป้องกันยังไง ง่ายมาก การป้องกันเนี่ยง่ายมากสำหรับใครที่กลัว ถ้ารายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน คิดว่าเกินแน่ๆ ไปสรรพากร ไปสรรพากรเองเลย โดยที่อย่าให้เขาตาม อย่าให้เขาค้นเจอไปเลย แล้วทำให้ถูกต้อง ถ้าเกิดไปเร็วยิ่งดี เพราะเราจะได้เสียน้อยสรรพากรชอบมาก ถ้าเกิดว่าไปเคลียร์เอง คือเราจะไม่โดนค่าปรับ เราจะไม่โดนอะไร เราจะถูกวิธีเขาเรียกว่าอะไร โดน treat อย่างดี แต่ต้องบอกก่อนว่าสรรพากรแต่ละเขตมี nature ไม่เหมือนกัน บอกแค่นี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ป้องกันไว้ควรรู้ด้วย ควรรู้รายได้ตัวเองว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ รายได้แบบรายได้จริงๆ ไม่หักค่าใช้จ่ายรายได้ที่เรารับเข้ามา รับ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 เข้ามา นั่นแหละ เราต้องรู้ ถ้าเกิดเกินก็รีบไปจดบริษัทให้เรียบร้อย ช่วยได้เยอะ ประหยัดได้เยอะ ถ้าเกิดจดภาษีแวตบุคคลแบบท็อฟฟี่ เหนื่อย เพราะว่าเราต้องคอยส่งให้เขาทุกเดือน สมมติวันนี้มีคนโอนเข้ามา สามพัน เราก็ต้องแจกแจงว่า สามพัน เนี้ยคือค่าอะไร เราก็ต้องส่งให้กับสรรพากร สามเปอร์เซ็นต์ สามหรือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ จำไม่ได้ ขอโทษ สามหรือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ เราก็ส่งอย่างเงี้ยทุกเดือน เราก็ต้องเสียค่าทำบัญชี ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทุกวันเนี้ยเรามีรายได้เข้ามาหมื่นหนึ่ง เราก็ต้องทุกสิ้นเดือน ก็คือส่งสรรพากร ได้มาก็ส่งสรรพากร อย่างนี้ทุกเดือน ถ้าไม่ส่งโดนค่าปรับ แล้วก็เดี๋ยวจะวกมาสะสมมาเรื่อยๆ จนถึงนั่นแหละ ห้าหก ปีแล้วเขาก็จะเรียก แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าภาษีย้อนหลังเนี่ย ใครที่คิดว่า อุ๊ย ฉันยื่นของฉัน ฉันไม่เห็นต้องยื่นเลย ไม่เห็นโดนเลย อันเนี้ยน่ากลัวนะ อย่าไปคิดแบบนี้ ช่วงนี้สรรพากรขยัน แล้วก็ตรวจละเอียดด้วย ถ้าเกิดว่าเขาเจอปุ๊บนะ ถ้าเกิดเธอแจกแจงไม่ได้ อะไรที่เป็นสีเขียวเขานับหมดนะว่าเป็นรายได้ เราก็จะโดนคูณย้อนหลังไป แล้วไอ้ที่เป็นแบบมั่นๆแบบนี้นะ สรรพากรสามารถย้อนหลังได้ ห้า ปีใช่ไหม สำหรับคนที่เคยยื่นภาษี ถ้าเกิดว่าเธอไม่เคยยื่นภาษีมาเลยตลอดชีวิต จนนับวันจนถึงที่ตรวจเจอ เขาย้อนไปสิบปีนะจ๊ะ คือยังไงอะความลับมันไม่มีในโลกนึกออกไหม ความลับไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นทำให้มันถูกต้องสบายใจ เชื่อฉัน ขอร้องแหละ เชื่อฉันเถอะ ฉันเสียมาขนาดนี้แล้ว ทุกวันนี้มันทำให้ฉันได้รู้ว่าสิ่งนี้ควรทำให้ถูกต้อง สิ่งนี้ควรทำให้โคตรถูกต้อง เออ เราหนีใครไม่พ้นจริงๆ อินฟลูเอนเซอร์แม่ค้าออนไลน์เราหนีไม่พ้น แต่แม่ค้าออนไลน์เนี่ยก็จะเหมือนกัน แต่เขาจะไม่สนใจว่าเรามีต้นทุนเท่าไหร่อ่ะ เนอะไหม เขาจะสนใจแค่เฉพาะรายได้ เพราะฉะนั้นทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เรียบร้อยว่าค่าอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ใครที่รับงานผ่านบริษัทแล้วมีการหักหน้าที่จ่ายสรรพากรรับรู้เรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเธอไม่ส่งสรรพากรตรวจเจอ ค้นเจอเอาหมด <laughs> เหมือนให้จินตนาการเป็นแบบว่าเราอยู่ในโรงเรียนแล้วโดนเพื่อนไถตังค์นะฮะ โมเดลเดียวกันนะ คือเขาทำตามหน้าที่ของเขา สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำให้ถูกต้อง พี่บอกแค่นี้อ๋ออีกเรื่องหนึ่งคือทำไมไม่ยื่นให้ถูกตั้งแต่แรก คือหรือไม่รู้ตัวว่าตัวเองเกิน เพราะว่าฉันก็ไปถามสรรพากรในเขตต่างๆนั่นแหละ สลับเขตเอาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่ายังไม่เกิน น้องไหม ก็จดได้ตอนจดบริษัทตอนเปิดบริษัทเราไปจดแวตบริษัทอะไรเงี้ยเขาก็เอาบัตรประชาชนไปเช็คอะไรต่างๆ มันก็ไม่มี ฉันก็คิดว่าถ้าเกิดว่าฉันทำอะไรผิด ฉันไปถึงเขตเขาจะบอก ฉันคิดแค่นี้ อันนี้ก็ไม่รู้ นั่นแหละ อย่างที่ย้ำเลยก็คือสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ถูกต้อง อันนี้คือผลกรรมของการทำไม่ถูกต้อง ขอโทษตัวเองก่อน เราไม่โทษสรรพากร เราไม่โทษอะไร เราโทษตัวเองที่เราทำไม่ถูกต้อง นี่แหละที่อยากจะมาแชร์อุทาหรณ์กัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นวิทยาทานให้ไม่มากก็น้อยนะคะ นี่พูดจริงๆเลย คือเราไม่ต้องไปพูดถึง step ที่ว่าเขาเอาภาษีเราไปผลาญเอาไปอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปคิด คือหน้าที่เราแค่คิดว่าสิ่งที่เราทำเรายื่นให้มันถูกต้องแล้วหรือเปล่า มันมีการลดหย่อนอะไรเยอะแยะมากมาย กองทุนต่างๆ เราสามารถที่จะปรึกษาคนที่ชำนาญเรื่องนี้สำนักงานบัญชีหรือคนที่รับจัดการทรัพย์สินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยบริหาร อันนี้เราลองไปคุยกับพวกนั้นดู ค่าใช้จ่ายไม่เยอะไม่เยอะเท่าอ่ะจริงๆ ถ้าเกิดเธอมีรายได้ที่แบบว่าเกินล้านแปดอ่ะ การจ้างสำนักงานบัญชีพวกนี้มันเป็นเงินจิ๊บจอยมากเลยเธอ คุ้มแล้วก็เนี่ยงกเงินหลักหมื่นหลักพัน เพราะไม่อยากเสียเงินหลักพันหลักหมื่น ในการจัดการบัญชีเลยต้องมาโดนแบบนี้ นี่เป็นคลิปแรกเลยนะ เราไม่รู้หรอกว่าคนดูจะรู้สึกยังไงกับเรา แต่เราแค่รู้สึกว่านี่เป็นคลิปแรกเลยที่เราซีเรียส นี่คือซีเรียส คุยเรื่องซีเรียสดีกว่า เป็นเรื่องที่เราคุยเรื่องซีเรียสที่แบบมันมีหลายคนแหละ มันจริงๆอ่ะมันมีอินฟลูเอนเซอร์หรือดาราหลายคนโดนย้อนหลังแต่เขาไม่ออกมาพูดกันแต่เราออกมาพูด เพราะเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ได้ มันมีโอกาสสักกี่ทีเชียวที่เราจะได้จับเงินล้าน เราอยู่ในยุคที่แบบว่าฉันน่ะเป็นคนที่ขยันหาเงินน่ะ ขยันหาเงิน แค่ให้รู้ว่าต้องไปใช้หนี้ให้คนนั้นคนนี้คนนู้น คนเรามันทุกคนมันมีภาระเว้ย พอมันมีภาระเสร็จปุ๊บมันก็ต้องถีบตัวเองเพื่อที่จะหารายได้ให้มันจุนเจือให้ให้ให้มันสบายอะแต่เราอะมองข้ามไปไงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสมดุลมันต้องมีสมเหตุสมผลคือหาเงินมาได้เยอะเราก็ต้องจ่ายภาษีเยอะแต่ถ้าเกิดจะต้องจ่ายภาษีเยอะก็ต้องทำให้มันถูกต้องทำให้มันอยู่ในระบบนั่นแหละแล้วก็สาระเพิ่มเติมเงินเดือน ต้องเสียภาษีไหม ทำยังไงถึงจะไม่เสียภาษี ภาษีเงินได้บุคคลต้องไม่เกิน หนึ่งแสนห้า แสนห้าไม่เสียภาษี คือรายได้ทั้งปีอ่ะไม่เสียภาษี ถ้าไม่ถึงแสนห้าแต่ถ้าเกิดถึงแสนห้าเสียภาษี แต่ว่าเป็นภาษีแบบขั้นบันไดอาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับรายได้ของเรา แต่ทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียเยอะ มันก็จะเสียแบบหลักร้อยหลักพัน แล้วแต่เงินเดือน ถ้าเกิดนะประมาณแสนนิดๆ เกินแสนหกอะไรได้ทั้งปีแสนหกก็อาจจะเสียพันหนึ่งอะไรแบบเนี้ยพันหนึ่งหรือไม่ก็เจ็ดร้อยหกร้อยถ้าเกิดว่าเราลดหย่อนอะไรให้มันถูกต้องนะ มันเอาพ่อแม่เนี่ยมาลดหย่อนได้ บ้านก็มาลดหย่อนได้ ถ้าเกิดว่าเราผ่อนอยู่ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ มันมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรเยอะแยะที่สามารถเอามาลดหย่อนได้ กองทุนกองทุนก็เอามาลดหย่อนได้ จัดการให้เรียบร้อยก็จะสบายใจ ตอนนี้สบายใจเรื่องภาษีแล้วในตัวของท็อฟฟี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์อยากเข้านะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ ตัวส้มคอม แอท จีเมล ดอท คอม ได้เหมือนกันค่ะ เรายินดีรับสปอนเซอร์เลยอ่าไม่แพงค่ะสมเหตุสมผลจ้างร้อยเล่นล้านค่ะ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง ก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วย นี่คือเล่าจากสิ่งที่นึกได้ นี่บอกก่อนว่าไม่มีสคริปต์เราพูดจากที่สิ่งที่อยู่ในหัวเราสิ่งที่เราอยากพูด ไม่มีสคริปต์อะไรใดๆเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีผิดพลาดขอโทษล่วงหน้าด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีเรื่องอะไรน่าสนใจหรือว่าอยากจะทำคลิปอะไร เดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกัน <laughs> อย่าลืมเสียภาษีถูกต้องนะ ส่วนสรรพากรถ้าเกิดอยากได้พรีเซนเตอร์ให้ความรู้เรื่องภาษี เรื่องการชำระภาษี เรื่องการยื่นภาษี บอกได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า บ๊ายบาย